การปรับหน้าฟลายวิลนะครับ ก็มีเห็น ได้ 2-3 วิธี วิธีหลักๆก็คือใช้แท่นกลึงนะครับ กับใช้หินนะ ใช้หินเป็นตัว ปรับหน้านะครับ ใช้หินก็จะดีหน่อย ไอ้พวกรอยไหม้ที่เป็นแข็งๆต่างๆ ก็จะขัดหมด แต่นี้เราใช้มีดกลึงนะครับ ในการ ปรับหน้า มันก็เหมือนจานเบรกครับ เมื่อใช้ไปนานเกิดความร้อนนะครับ มันก็จะทำให้แผ่นหน้าสัมผัสตรงนี้มันไม่เรียบเนี่ยเห็นรอยไหม้ไหมครับ ที่เป็นตรงเนี่ยเป็นเงาๆตรงเนี้ย อันเนี้ยพอเราล้างหน้าปุ๊บมันจะเกิดความเรียบทำให้หน้าสัมผัส ระหว่างตัวฟลายวิลกับแผ่นคลัตช์จับได้เต็มนะครับ ป้องกันการสั่นสะท้านนะ เพราะบางคันที่ว่าพอเข้าเกียร์ปล่อยคลัตช์เนี่ยแล้วรถเต้นนะครับ ก็อาจจะเกิดจากตรงนี้นะครับผม